สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เรายังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะในหลายพื้นที่นอกจากจะมีน้ำท่วมขังแล้วเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในหลายพื้นที่เช่นกันทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานด้วยค่ะ
ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
บางพื้นที่สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้น
อืม
แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังคงหนักหน่วงอยู่นะครับโดยเฉพาะกังวลว่าน้ำนั้นจะท่วมในเขตเศรษฐกิจแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมส่วนใหญ่ก็อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักตอนนี้ยังทรงตัวนะคะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสี่ เซนติเมตรก็ทำให้หลายคนที่ตอนนี้กังวลว่าน้ำจะท่วมนิคมอุตสาหกรรมก็เริ่มคลี่คลายลงไปค่ะช่วงนี้เราไปติดตามรายงานสดกันนะคะจากคุณจามรกิจสวภาครายงานสดมาจากที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณอรการคุณรณภพครับแม้ว่าที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร ผนังกั้นน้ำจะยังไม่สร้างเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จากการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็บอกว่าถ้าปริมาณน้ำยังทรงตัวอยู่ขนาดนี้นั้นปีนี้จะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมอย่างแน่นอนครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเดินทางมาตรวจความพร้อมเตรียมรับมือน้ำท่วมที่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครโดยได้รับรายงานจากจังหวัดว่าสถานการณ์น้ำขณะนี้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยระดับน้ำทรงตัวภาพรวมนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยาและปทุมธานีอีกห้านิคมได้สร้างระบบป้องกันน้ำเสร็จแล้วทั้งหมดมั่นใจจะไม่เกิดปัญหากับผู้ประกอบการอย่างแน่นอนซึ่งการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้เปิดศูนย์เฝ้าระวังปัญหาอุทกภัยในนิคมที่เสี่ยงแล้วซึ่งหากเกิดปัญหาก็สามารถรับมือได้ทันทีครับ
เขื่อนที่เราทำทั้งหมดเนี้ยน่าจะป้องกันนิคมได้ทั้งหมดหรือเปล่าอะคะ
เรามั่นใจครับที่ทำไปแล้วห้าเขื่อนป้องกันได้ นะครับเพราะว่าระดับความสูง จากจากจากปีห้าสี่เนี่ยกับระดับเขื่อนที่ได้ก่อสร้างเอาไว้เนี่ยนะครับก็ดูกันอย่างรอบคอบแล้วนะครับเป็นระดับที่สูงกว่า
แต่ที่ยังมีความกังวลนะครับที่นิคมสหรัตนนครแห่งนี้แม้จะยังสร้างคันกั้นน้ำไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มั่นใจว่าจะรับมืออยู่ครับโดยเตรียมแผนป้องกันไว้พร้อมแล้วเพื่อดูแลโรงงาน สามสิบ แห่งบนพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่รวมทั้งชุมชนโดยรอบกว่า สองพัน ครัวเรือนนะครับมาตรการที่ทำแล้วก็คือวางแนวป้องกันไว้สองส่วนส่วนแรกป้องกันน้ำจากทุ่งนา สามหมื่น ไร่ที่อยู่ด้านหลังแนวคันดินโดยอุดรอยรั่วและท่อลอดป้องกันน้ำที่มาจากประตูระบายน้ำต่างๆส่วนที่สองได้สร้างคันดินกั้นน้ำถาวรสูง หกเมตรห้าสิบเซนติเมตรระยะทางกว่า หก กิโลเมตรและเสริมบิ๊กแบ็กและแท็บแบ็กบนแนวคันขึ้นสูงอีกกว่า หนึ่ง เมตรหากว่าระดับน้ำนั้นเพิ่มขึ้นครับ นอกจากนี้ตามเส้นทางรอบนิคมมีการปักธงสัญลักษณ์เอาไว้เตือนภัยนะครับ ถ้าธงสีเขียวก็คือเหตุการณ์ปกติ แต่ถ้าระดับน้ำสูงประชิดแนวคันดินจะเปลี่ยนเป็นธงสีเหลือง เพื่อให้ผู้ประกอบการเตรียมรับมือและขนเครื่องมือไว้ในที่ปลอดภัยทันที